สวัสดีครับ พบกับรายการ Bossa Cactus นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาอัปเดตนะครับ เจ้า เมล็ดแก้วมังกรที่เราได้ทำการคัดแยกออกจากเนื้อนะครับ เราก็เอามาลงปลูกกันครับนะฮะ ตอนนี้ก็งอกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นการเพาะแบบเปิดนะครับ นะฮะ นี่ครับ ก็งอกหลายเมล็ดแล้วนะครับ ไอ้ขาวๆนั่นคือกระดาษทิชชู่นะครับ ก็เหมือนที่ผมแยกกับยิมโนไว้ครับทำแบบยิมโนนะฮะ แต่บังเอิญว่า เมล็ดแก้วมังกรเนี่ยมันติดกระดาษทิชชู่มากครับ ล้างก็ไม่ออกนะครับ นะฮะมันเลยติดมากับตัวเมล็ดด้วยนะครับ ติดวุ้นนะครับ นี่ฮะก็มาอัปเดตให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ